พ่อเอาให้คุณลูกเล่น
พิเศษ
ร่มแทน
มันล่ม
นี่ นี่อันยาวให้ เอาให้กับมือเลยกระต่ายกระต่ายถ่ายเลย เอาให้คุณพ่อเอาให้พ่อเอาให้ อะไร โอ้ ยายชอบไหมยายชอบไหมคะ ยายชอบไหม ตื่นเต้นนะคะ เออจับเลยจับเลยเออแครอทนี่
ชอบแครอทพิเศษ
พอหรือยังไปหาไก่ไหมเนี่ยไก่ฝั่งนู้นไก่กินอะไรไม่รู้
ตัวขาวเลยนี่ไก่กินผักกาดกับหนอนได้ครับผม
เมื่อกี้หนอนเราให้นั่นหมดแล้ว
ผักกาดให้ได้ครับผม
นี่มีเต่าด้วยอัญญามีเต่าด้วย
ไป น้องขอ
น้องขอน้องขอผลไม้แล้วน้องขออะไรนะ พอหรือยังไปหาไก่ไหมเนี่ยไก่ฝั่งนู้นไก่กินอะไรไม่รู้
ตัวขาวเลย น้องขอ
น้องขอน้องขอผลไม้แล้วน้องขออะไรนะ ยายชอบไหมยายชอบไหมคะ ยายชอบไหม ตื่นเต้นนะคะ เออจับเลยจับเลยไงนะ น่ารักน่าชังนี่ อยากถ่ายรูปกับเขาไหม
ออกไปข้างนอก ไปดูต้นไม้ไปดูต้นไม้
เออ ชอบใจ ชอบใจคุณพ่อก็ถ่ายรูปเอาอัญญาไปถ่ายรูปกับคุณพ่อเร็ว ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ คุณพ่ออุ้มไก่ น้องอัญญาเล่นทรายนะคะไม่เอาล่มมาเนี่ย ไม่เอาจะเอาล่ม
จะได้ล่มเลย เอ๊ะ ไปไหม นี่ไหวดู
ดูสิดูสิ พ่อเอาให้คุณลูกเล่น
พิเศษ
ร่มแทน
มันล่ม
นี่ นี่อันยาวให้ เอาให้กับมือเลย คุณพ่ออุ้มไก่ น้องอัญญาเล่นทรายนะคะไม่ว่าเอาให้สัตว์ ฉีกอัญญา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 เล่น นี่ ไอ้เริ่มเริ่มเริ่มนี่มีตั้งสี่ตัวนี่ นี่ เป็นตัวกินสัตว์นี่เอ๊ะจับได้จับได้นี่นะจับ ยายชอบไหมยายชอบไหมคะ ยายชอบไหม ตื่นเต้นนะคะ เออจับเลยจับเลยชอบใจเอาให้อีกให้อีกให้อีกลูกให้อีก ฝั่งนู้นเป็นไก่ฝั่งนู้นเป็นไก่
ไก่เลยไก่ไหม
เก่งเก่งเก่ง ให้อีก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 เก่งเก่ง
ชอบ ให้เลยเงียบ
นี่
กินแล้วกินแล้ว
นี่ชอบใจ คุณพ่ออุ้มไก่ น้องอย่าเล่นทรายนะคะไม่เอาล่มมาเนี่ย ไม่เอาจะเอาล่ม
น้องจะเล่นร่มเลย เอ๊ะ ไปไหม นี่ไหวดู
ดูสิดูสิชอบใจเอาให้อีกให้อีกให้อีกลูกให้อีก ฝั่งนู้นเป็นไก่ฝั่งนู้นเป็นไก่
ไก่ไปหาไก่ไหม น้องขอ
น้องขอน้องขอผลไม้แล้วน้องขออะไรนะ น่ารักน่ารักค่ะ น่ารักมากเลยดูสิดูสิ น่ารักน่ารักค่ะ น่ารักมากเลยดูสิดูสิน่าน่ะ น่ารักน่าชังนี่ อยากถ่ายรูปกับเขาไหม
ออกไปข้างนอก ไปดูตัวใหม่ไปดูตัวใหม่
แครอทนี่
ชอบแครอทพิเศษ
ไอ้เริ่มเริ่มเริ่มนี่มีตั้งสี่ตัวนี่ นี่เป็นตัวกินสัตว์นี่เอ๊ะจับได้จับได้นี่นะจับเอาล่มมาเนี่ย ไม่เอาจะเอาล่ม
น้องจะเล่นร่มเลย เอ๊ะ ไปไหม นี่ไหวดู
ดูสิดูสิ
ไก่กินผักกาดกับหนอนได้ครับผม
เมื่อกี้หนอนเราให้นั่นหมดแล้ว
ผักกาดให้ได้ครับผม
นี่มีเต่าด้วยอัญญามีเต่าด้วย
ไปครับ
อ่ะ
โอ้ยไงนี่เลย
นี่ไก่กินผักนะคะไก่กินผัก มีกัวน่าด้วยนี่
น้องอุ้มมาครับ
น่านะ น่ารักน่าชังนี่ อยากถ่ายรูปกับเขาไหม
ออกไปข้างนอก ไปดูตัวใหม่ไปดูตัวใหม่
น่านะ น่ารักน่าชังนี่ อยากถ่ายรูปกับเขาไหม
ออกไปข้างนอก ไปดูตัวใหม่ไปดูตัวใหม่
เดินทางไปให้สัตว์ตัวต่อไปอาหารให้สัตว์เร็ว นี่ตัวอะไร เดินทางไปให้สัตว์ตัวต่อไปอาหารให้สัตว์เร็ว นี่ตัวอะไร ชอบใจ ชอบใจคุณพ่อก็ถ่ายรูปเอาอัญญาไปถ่ายรูปกับคุณพ่อเร็ว ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนี่น่าน่ะ น่ารักน่าชังนี่ อยากถ่ายรูปกับเขาไหม
ออกไปข้างนอก ไปดูตัวใหม่ไปดูตัวใหม่
น้องขอ
น้องขอน้องขอผลไม้แล้วน้องขออะไรนะ
น้องขอ
น้องขอน้องขอผลไม้แล้วน้องขออะไรนะเก่งเก่งเก่ง ให้อีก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 เก่งเก่ง
ชอบ ให้เลยเงียบ
นี่
กินแล้วกินแล้ว
นี่ชอบใจ
นี่ให้เล่นหมด
พ่อให้คุณลูกเล่น
พิเศษ
ล่มแทน นี่ นี่อันยาวให้ เอาให้กับมือเลยแล้วมีมีนี่ด้วยนี่ อีกัวน่าด้วยนี่ตัวใหญ่เลย แล้วก็มีไก่ อันยายายาไม่ให้เล่นทรายเอาล่มมาเนี่ย ไม่เอาจะเอาล่ม
เล่นลมเลย เอ๊ะ ไปไหม นี่ไหมดู
ดูสิดูสิเก่งเก่งเก่ง ให้อีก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 เก่งเก่ง
ให้เลยเนี่ย
นี่ นี่ชอบใจ แล้วมีมีนี่ด้วยนี่ อีกัวน่าด้วยนี่ตัวใหญ่เลย แล้วก็มีไก่ อันยายายาไม่ให้เล่นทรายดู ไม่ดูไก่แล้วเล่นทรายต่อ กระต่ายกระต่ายถ่ายเลย เอาให้คุณพ่อเอาให้พ่อเอาให้ อะไร
อะไรให้
โอ้พอหรือยังไปหาไก่ไหมเนี่ยไก่ฝั่งนู้นไก่กินอะไรไม่รู้ จะเอาล่มมาเนี่ย ไม่เอาจะเอาล่ม
เล่นลมเลย เอ๊ะ ไปไหม นี่ไหมดู
ดูสิดูสิ แล้วมีมีนี่ด้วยนี่ อีกัวน่าด้วยนี่ตัวใหญ่เลย แล้วก็มีไก่ อันยายายาไม่ให้เล่นทราย กระต่ายกระต่ายถ่ายเลย เอาให้คุณพ่อเอาให้พ่อเอาให้ อะไร
อะไรให้
โอ้ ชอบใจ ชอบใจคุณพ่อก็ถ่ายรูปเอาอัญญาไปถ่ายรูปกับคุณพ่อเร็ว ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเอ เดินทางไปให้สัตว์ตัวต่อไปอาหารให้สัตว์เร็ว นี่ตัวอะไรดูไม่ดูไก่แล้วเล่นทรายต่อ แล้วมีมีนี่ด้วยนี่ อีกัวน่าด้วยนี่ตัวใหญ่เลย แล้วก็มีไก่ อันยายายาไม่ให้เล่นทราย ยายชอบไหมยายชอบไหมคะ ยายชอบไหม ตื่นเต้นไหมคะ เออจับเลยจับเลยดูไม่ดูไก่แล้วเล่นทรายต่อ อืม คุณพ่ออุ้มไก่ น้องยาเล่นทรายนะคะไม่ได้นะ น่ารักน่าชังนี่ อยากถ่ายรูปกับเขาไหม
ออกไปข้างนอก ไปดูตัวใหม่ไปดูตัวใหม่
ยายชอบไหมยายชอบไหมคะ ยายชอบไหม ตื่นเต้นไหมคะ เออจับเลยจับเลย ถ่ายรูปเร็วๆนี่มีตั้งสี่ตัวนี่ นี่เป็นตัวกินสัตว์นี่เอ๊ะจับได้จับได้นี่นะจับเลย นี่ อัญญาชอบใจ อัญญาชอบใจนี่ตัวอะไรกระต่าย กระต่าย แล้วมีมีนี่ด้วยนี่ อีกัวน่าด้วยนี่ตัวใหญ่เลย แล้วก็มีไก่ อัญญาอัญญาอัญญาไม่ให้เล่นทรายชอบใจ เอาให้อีกให้อีกให้อีกลูกให้อีก ฝั่งนู้นเป็นไก่ฝั่งนู้นเป็นไก่
ไก่เลย
ดูไม่ดูไก่แล้วเล่นทรายต่อ น่ารักน่ารักค่ะ น่ารักมากเลยดูสิดูสิ
น้องขอ
น้องขอน้องขอผลไม้แล้วน้องขออะไรนะไงนะ น่ารักน่าชังนี่ อยากถ่ายรูปกับเขาไหม
ออกไปข้างนอก ไปดูตัวใหม่ไปดูตัวใหม่
ชอบใจ ชอบใจคุณพ่อก็ถ่ายรูปเอาอัญญาไปถ่ายรูปกับคุณพ่อเร็ว ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ไงนะ น่ารักน่าชังนี่ อยากถ่ายรูปกับเขาไหม
ออกไปข้างนอก ไปดูตัวใหม่ไปดูตัวใหม่